รัฐสภาสหรัฐจะลงมติร่างกฎหมายเพื่อจัดหาเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 และระเบิดเจาะเกราะบังเกอร์ GBU-57 30,000 ปอนด์ให้กับอิสราเอล ร่างกฎหมายที่พรรคทั้งสองเห็นพ้องต้องกันมีชื่อว่า พระราชบัญญัติเครื่องบินโจมตีนิวเคลียร์ซึ่งหมายถึงการให้เครื่องบินแก่อิสราเอลมูลค่าลำละ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเครื่องเจาะเกราะ GBU-57 ลูกละ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากร่างกฎหมายผ่านประธานาธิบดีจะมีอำนาจในการมอบเครื่องบินให้กับอิสราเอลโดยเพียงแค่อ้างว่าอิหร่านกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หลังจากนั้นทรัมป์จะต้องให้เหตุผลต่อรัฐสภาโดยไม่ต้องได้รับการอนุมัติ กลายเป็นว่าอิสราเอลจะได้ B-2 Spirit และ GBU-57 ตามต้องการ B-2 อิสราเอลขน GBU-57 ถล่มโครงการนิวเคลียร์อิหร่านผ่านพระราชบัญญัติ BunkerBusterAct สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับข่าวเรื่องความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางตอนนี้มันก็อยู่มีอยู่เรื่องเดียวที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือการโจมตีรอบ2ต่อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่อเมริกาอิสราเอลตอนนี้ดูเหมือนว่าตกลงกันได้แล้วแหละครับในเรื่องของวิธีการในการที่จะโจมตีโครงการของนิวเคลียร์ของอิหร่านรอบ2หลังจากที่มีการเตรียมการมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับความเคลื่อนไหวข่าวการเตรียมการโจมตีครั้งใหม่ของอิสราเอลที่เกิดขึ้นตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับมันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินขนส่งจากอเมริกาเนี่ยแหละครับบินมาลงจอดที่สนามบินอิสราเอลหลายสิบเที่ยวเลยแหละครับตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเกิดขึ้นภายหลังการมีรายงานการขายอาวุธล็อตใหญ่ล่าสุดของอเมริกาให้กับอิสราเอลซึ่งมันก็จะเน้นหนักไปที่พวกระเบิดเจแดมทั้งหลายนี่แหละครับซึ่งในช่วงสงคราม 12 วันนี่แหละครับอิสราเอลนั้นก็ใช้ระเบิดเหล่านี้นี่นะครับทั้งโจมตีถล่มคลังอาวุธใต้ดินนะครับรวมถึงรถเคลื่อนที่ บรรทุกอาวุธของ อิหร่านนะครับฐานบัญชาการต่างๆซึ่งในสงคราม 12 วันนี่แหละครับดูเหมือนว่า อิสราเอลนั้นโจมตีอย่างหนัก เพราะนั้นในช่วงพักเบรกสงครามหลังจากผ่านมา 12 วันนี่แหละครับอิสราเอลจึงต้องเติมสต็อกอาวุธเหล่านี้อย่างหนักเหมือนกันนอกจากนี้อเมริกาเนี่ยแหละครับยังบล็อกอุปกรณ์อาวุธต่างๆทุกชนิดที่ส่งไปช่วยยูเครนและที่อื่นๆเนี่ยครับห้ามนำไปใช้งานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าอเมริกาต้องการคงสต็อกอาวุธต่างๆเหล่านี้ไว้ก่อนในขณะที่การโจมตีรอบใหม่รอบ2ของอิสราเอลกำลังจะเกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับอเมริกาเริ่มประกาศอพยพพลเมืองของอเมริกาออกจากพื้นที่ตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันอิหร่านก็มีการประกาศปิดน่านฟ้าทางด้านตะวันตกไปจนถึงทางด้านตอนกลางของประเทศนั่นหมายความว่าอิสราเอลนี่เลยครับอาจจะกำลังเปิดปฏิบัติการโจมตีภายใน 24 หรือ 48 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนี่แหละครับความเคลื่อนไหวที่มันชัดเจนที่สุดดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นกับอเมริกาอันเนื่องมาจากว่าทรัมป์นี่นะครับไม่ต้องการให้อเมริกาเข้าไปมีส่วนร่วมในสงครามโดยตรงการที่ B2 7 ลำนี่เลยครับโจมตีอิหร่านครั้งก่อนนั้นอเมริกาต้องเคลื่อนขบวนทัพขนาดใหญ่เครื่องบินกว่า 125 ลำทำให้เกิดค่าใช้จ่ายมหาศาลและอเมริกากำลังจะถูกลากเข้าสู่สงครามโดยไม่ได้ตั้งใจกับอิสราเอลอีกครั้ง ท่านผู้ฟังครับอิสราเอลนั้นต้องการใช้ระเบิด Buster Bunker GBU 57 ที่อเมริกามีอยู่ประเทศเดียวนี่แหละครับและต้องใช้ B5 ต้องใช้ B2 เท่านั้นในการขนไอ้เจ้าระเบิด Buster Bunker ขนาดใหญ่นี้ไปโจมตีเพราะนั้นวิธีการเดียวที่จะมีการใช้งานโดยที่อเมริกาไม่มาเกี่ยวข้องนั่นก็คือการที่อเมริกานี่แหละครับต้องโอนย้าย B2 ให้กับอิสราเอลและรวมถึง GBU 57 ก็ต้องโอนย้ายมาให้กับอิสราเอลด้วย และวิธีการนี้มันจึงกลายเป็นทางออกทางเดียวที่อเมริกานี่แหละครับจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสงครามโดยตรงโดยมีรายงานนะครับว่ากฤษฎีกาของรัฐสภาอเมริกานี่แหละครับกำลังจะมีการประกาศการโอนย้าย B2 Spirit ให้กับอิสราเอลรวมถึงระเบิด Buster Bunker GBU 57 ให้กับอิสราเอลนั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไปนี่แหละครับอิสราเอลก็จะใช้ B2 นี่แหละครับขน GBU 57 ไปโจมตีไปถล่มโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องง้ออเมริกาโดยที่ไม่ต้องลากอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความเคลื่อนไหวของอเมริกาที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับอเมริกาไม่ต้องการขยายวงสงครามให้มันใหญ่ขึ้นถ้าเผื่ออเมริกาเนี่ยแหละครับไปร่วมวงกับอิสราเอลมันอาจจะกลายเป็นว่าอาจจะมีชาติอื่นอย่างเช่นจีนรัสเซียนะครับปากีสถานหรือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยครับอาจมาร่วมวงกับอิหร่านมันจะทำให้สงครามมันขยายวงออกไปเพราะนั้น
รัฐสภานี่ครับ
ครับโอนย้าย B2 ให้กับอิสราเอลพร้อม GBU 57 นี่แหละครับมันก็จะไปลดความยุ่งยากของการที่ประเทศต่างๆจะมายุ่งเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้องมากขึ้นกลายเป็นอเมริกานี่แหละครับจะสนับสนุนในย่านอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้นกลายเป็นอเมริกาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวโดยตรงนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นความต้องการของทรัมป์ที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งภายหลังถ้าเผื่อรัฐสภาของอเมริกาเนี่ยครับออกกฤษฎีกาที่ชื่อว่า Buster Bunker Act นี่แหละครับสำเร็จมันจะกลายเป็นว่านะครับอเมริกาสามารถถ่ายโอน B2 แล้วก็ GBU 57 Buster Bunker ให้กับอิสราเอลโดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับแนวทางของอเมริกา ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า B2 นี่แหละครับมันกำลังอยู่ในช่วงปลายของอายุไข อเมริกาอาจจะต้องการนำ B21 นะครับไรเดอร์มาดำเนินกิจการต่อจาก B2 หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการสับเปลี่ยนกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์นี่แหละครับอาจจะถึงช่วงเปลี่ยนเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ด้วย กลายเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสงครามการโจมตีของอิสราเอลที่จะโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านในรอบต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับเบื้องหลังการโจมตีสงคราม 12 วันก่อนหน้านี้ แม้ว่าอิสราเอลในเรื่องของกองทัพอากาศนี่แหละครับจะสามารถทะลุทะลวงเข้าไปโจมตียึดน่านฟ้าของอิหร่านได้โดยที่ไม่มีการตอบโต้จากอิหร่านขณะเดียวกันอิหร่านก็พยายามที่จะนำหรือว่าสั่งซื้อเครื่องบินรบเพื่อจะมาคานอำนาจการโจมตีของอิสราเอลแต่มันก็คงไม่ง่าย แม้จะมีรายงานการสั่งซื้อ J10 จากจีน 40 ลำนี่แหละครับดูเหมือนว่าจะมีการลงนาม ในเรื่องของการซื้อขายในช่วงต่อๆไป แต่ไม่ใช่ว่าการได้ J10 มาแล้วจะมาบินต่อสู้กับทางฝั่งของอิสราเอล Stealth F-35 ของอิสราเอลได้ มันก็คงไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่ามันต้องมีการเตรียมการทั้งเรื่องของนักบิน ช่างเครื่องบำรุงรักษา ซึ่งมันต้องใช้เวลาการเตรียมการอย่างน้อยก็ครึ่งปีเลยแหละครับ เหมือนที่นักบิน F-16 UK นี่แหละครับ ต้องไปฝึกบินระยะเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ทั้งนักบินทั้งช่างเครื่องนี่แหละครับ กว่าจะสามารถปฏิบัติการได้ อิหร่านเหมือนกันการที่จะไปซื้อ J-14 รุ่นส่งออกจากจีนนี่แหละครับ มันก็ต้องอาจใช้ช่วงระยะเวลาหนึ่งในการที่จะเตรียมการการฝึกบิน เพื่อให้เกิดการทำงาน นั่นหมายความว่าการโจมตีครั้งต่อไปหรือว่าครั้งที่2ของอิสราเอลนี่แหละครับ มันเกิดขึ้นก่อนที่อิหร่านจะได้ใช้เครื่องบินอย่างแน่นอน สำหรับความเคลื่อนไหวเรื่องระบบป้องกันแม้จะมีรายงานนะครับว่าระบบทราดนี่แหละครับซึ่งออกศึกครั้งแรกในสงครามที่อิสราเอลกับอิหร่านนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันจะแสดงผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ไม่เหมือนระบบแพทริออตนี่แหละครับแพทริออตแพ็ก3ที่ไปประจำการที่กาตาร์สนามบินอันดูเดสนี่แหละครับที่สามารถป้องกันสนามบินได้ ซึ่งมีการโจมตีด้วยขีปนาวุธ 14 ลูกในช่วงท้ายๆของเหตุการณ์สงคราม 12 วันแพทริออตแพ็ก3สามารถระดมป้องกันและจัดการได้หมด แพทริออตนี่แหละครับได้เรียนรู้ประสบการณ์จากสงครามยูเครนมายาวนานกว่า 3 ปี เพราะนั้นการปรับเปลี่ยนการอัปเกรด หรือว่าความเคลื่อนไหวเทคนิคต่างๆ มันจึงมีความได้เปรียบกว่าระบบทราดที่เพิ่งนำมาใช้งาน แต่คาดหมายกันนะครับว่าถ้าเผื่อสงครามรอบใหม่การโจมตีรอบใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นนี่แหละครับระบบทราดน่าจะมีการอัปเกรดมีการเปลี่ยนแปลงข้อบกพร่องต่างๆในช่วงสงคราม 12 วัน มาไม่มากก็น้อยล่าสุดมันก็มีรายงานนะครับว่าซาอุดีอาระเบียกลายเป็นชาติที่
هاي قطعة البيت، صاروخ تو طالع.
2 ที่มีการติดตั้งชุดป้องกันขีปนาวุธทราดนะครับสำเร็จอีกชาติหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นชุดแรกที่มาประจำการที่ซาอุดีอาระเบียซึ่งภายหลังผ่านการทดสอบการฝึกอย่างหนักนะครับด้วยมูลค่าโครงการ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ลงนามภายใต้การนำของทรัมป์นี่แหละครับซึ่งมันประกอบไปด้วยชุดป้องกัน 7 ชุดแท่นยิง 44 แท่นยานสกัดกั้นหรือว่าลูกจรวด 36 360 แท่นหน่วยควบคุม 16 หน่วยเรดาร์ ANTPY 2 จำนวนอีก 7 ระบบนั่นหมายความว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่สำหรับชาวซาอุดีอาระเบียเท่านั้นแต่อาจถูกนำไปใช้เพื่อป้องกันอิสราเอลได้อีกด้วยในเหตุการณ์สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับว่าจะทำให้อเมริกาเนี่ยแหละครับมีระบบทราด3ระบบในภูมิภาคแถบนี้2ระบบจะอยู่ที่อิสราเอลและอีก1ระบบก็จะอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียพร้อมกับมีระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตที่กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในตะวันออกกลางเพื่อใช้ป้องกันขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกชนิดต่างๆของอิหร่านที่อาจยิงมารุกรานประเทศอื่นๆด้วยแม้ว่าประสิทธิภาพของทราดเนี่ยแหละครับมันอาจจะยังต้องมีการ แก้ไขแต่เชื่อนะครับว่ามันผ่านสงครามมาแล้วในช่วง 12 วันและปัจจุบันนี่แหละครับการอัปเกรดการยกระดับระบบทราดนี่แหละครับมันก็คงเพิ่มขึ้น อย่างมากนะครับในช่วงหลังสงคราม 12 วันขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่า ซาอุดีอาระเบียนี่แหละครับให้ความช่วยเหลืออิสราเอลอย่างลับๆในการป้องกันการโจมตีจากอิหร่านโดยอาจจะให้ความร่วมมือในเรื่องของการป้อนข้อมูลเรื่องเรดาร์งานข่าวกรองและก็เปิดน่านฟ้าตอนเหนือแม้จะประณามการโจมตีของอิสราเอลต่อสาธารณรัฐอิสลามก็ตามเหมือนกับการทูตสองหน้าในสถานการณ์สงครามนี่แหละครับขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่าอิหร่านอาจจะใช้วิธีการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม 90% เพื่อเป็นเชื้อเพลิงสำหรับเรือเดินทะเลกลายเป็นข้อความเคลื่อนไหวล่าสุดของอิหร่านในการที่จะพยายามจะใช้งานนิวเคลียร์เพิ่มมากขึ้น ท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้มันยังมีรายงานนะครับว่ากองทัพอิหร่านนั้นมีความพยายามที่จะขนทุ่นระเบิดทางทะเลนี่ครับขึ้นกองเรือในอ่าวเปอร์เซีย ความเคลื่อนไหวที่โหมกระพือความกังวลให้กับวอชิงตันว่าเตหะรานนี่แหละครับกำลังมุ่งหน้าสู่การปิดกั้นช่องแคบฮอร์มุซอีกครั้งหนึ่ง ภายหลังถ้าเผื่ออิสราเอลมีการโจมตีรอบที่2เจ้าหน้าที่เผยว่าก่อนหน้านี้ข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยแหละครับตรวจพบการเตรียมการดังกล่าวมีขึ้นเป็นระยะเป็นระยะแม้ว่าการโจมตีสงคราม 12 วันมันจะสิ้นสุดลงไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวเรื่องการ ตอบโต้ถ้าเผื่อมีการโจมตีครั้งที่2เนี่ยครับในเรื่องของการปิดอ่าวนั้นมันก็ยังอยู่ในความเคลื่อนไหวที่ต้องมีการระมัดระวัง ท่านผู้ฟังครับราวๆ1 ใน 5 ของการขนส่งทั้งน้ำมันและก๊าซของโลกนี่แหละครับมันเป็นการลำเลียงผ่านช่องแคบเฮอร์มุสและการปิดกั้นใดๆนี่นะครับมันจะทำให้ราคาพลังงานนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนมันกลายเป็นข่าวร้ายที่เขย่าขวัญชาวโลกอีกครั้งหนึ่งเลยครับท่ามกลางข่าวการโจมตีอิหร่านรอบใหม่ของกองกำลังอิสราเอลที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่2รายระบุนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐไม่ตัดความเป็นไปได้หากว่าการขนทุ่นระเบิดขึ้นเรืออาจเป็นเพียงอุบายอิหร่านอาจจะใช้การเตรียมการขนทุ่นระเบิดนี่แหละครับทำให้วอชิงตันวิตกกังวลเชื่อว่าพวกเขาเอาจริงซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเปิดการปิดช่องแคบฮอร์มุซแต่อาจจะไม่มีความตั้งใจทำเช่นนั้นก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ของอเมริกาก็ไม่ตัดความเป็นไปได้นะครับที่อิหร่านนั้นจะใช้มาตรการนี้นี่แหละครับเพื่อตอบโต้การโจมตีอิหร่านของอิสราเอลในการโจมตีรอบใหม่ที่กำลังจะเกิด
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ